วันนี้แม่งอยากจัดมากเลยนะ จริงๆคือไอ้เจ้าของชาอะไรของมึงเนี่ยที่มีนี่มีการไลฟ์สดเนี่ยนะขอโทษทีครับวันนี้ผมไปอย.มาฝ่ายโฆษณาสั่งระงับการโฆษณาเพราะไม่ได้รับอนุญาตโฆษณาแต่ขอโทษที อาทิตย์หน้า ได้ข่าวว่าปคบจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาทั้ง เจ้าของกับทั้ง นะ คนที่โฆษณา นะบอกว่าป้องกันโรคมะเร็งได้แล้ววันนี้ที่มีการไลฟ์สดเนี่ยนะเดี๋ยวจะถอดเทปมาดูว่าเข้าอีกคดีไหมถ้าเข้าแม่งเดี๋ยววันจันทร์ไปแจ้งแม่งอีกคดีหนึ่งคือที่ปคบว่าโฆษณาบอกว่าอะไรวะเห็นอยู่แวบๆแต่ไม่ได้สนใจมากนะเขาส่งมาให้ดูเป็นคลิปอย่าลบนะคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะ ถอดวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยแล้วดูถ้าเข้านะไปแจ้งแม่งอีกคดีหนึ่งข้อหา นะครับโฆษณาโอ้อวดแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์อีกนะ ไอ้ที่บอกว่าป้องกันได้ป้องกันได้เนี่ยโดยที่เอาผลวิจัยมาเนี่ยนะเดี๋ยวไปวิจัยที่ปคบแล้วกันนะครับนะอ่ะคิวต่อมาไอ้นี่เมื่อกี้ชานะ นะ ไอ้นี่ นะ ไอ้นี่วันนี้ไปให้ตรวจแล้ว โฆษณาโอ้อวดนะเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีกินไม่ได้นะเพราะว่าไอ้กินแล้วตาสว่างวันนี้ก็ไป ไปมาแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีกคดีหนึ่งนะ อันนี้คือไม่มี เราทุกมิตินะผมบอกให้เลยทุกมิตินะ เรื่องต่อมา วันนี้ได้ข่าวว่า ยูทูบเบอร์แม่งถูกลอยแพ กลายเป็นว่าคดีบุกรุกป่าสงวน ยูทูบเบอร์ต้องไปหาทนายความเอง นะแล้วก็ต้องหาเงินประกันตัวเอง นะ ผมบอกให้เลยก็ได้ว่า ไม่กี่วันนี้หรอกเร็วๆนี้แหละนะ ผมเชื่อว่าไม่เกินวันจันทร์หรือวันอังคารอย่างช้า จะมีเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ย หลายหน่วยงาน ลงไปเที่ยวบ้านกกอก นะลงไปเที่ยวบ้านกกอก นะครับ มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานแหละมึงเตรียมไว้เถอะทนายความมึงเลยมึงอะพวกมึงอะเตรียมตัวไว้ได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานจะลงไปเที่ยวบ้านกกอกนะแล้วแต่ละคนเนี่ยนะ ผมบอกให้เลยว่าสองคันรถตู้ อย่างน้อยๆสองคันรถตู้นะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะนั่งถอดเทปแม่งทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโดนหมดเลยไอ้พวกเลื่อยเลื่อยไม้อะไรทุกคนแม้กระทั่งพระก็ยังไม่ละเว้นเลยครับอัจฉริยะจะบอกให้ พระที่บอกว่าเฮ้ยตรงนั้นต้องสร้างพญานาคต้องยังไง จัดหมดจัดเต็ม สองคันรถนะ แล้วฝากถึงด้วยว่า นะพี่ทนายของผมคนเก่ง คดีเนี่ยวัดเนี่ย วันนี้ทำหนังสือถึงสำนักพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ตรวจสอบบัญชีเงินของวัด ตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปัจจุบันว่ามีการส่งเงินให้กับสำนักพุทธศาสนาหรือไม่ ถ้าไม่มีการส่งถ้าไม่มีการส่งก็จะดำเนินคดีในข้อหายักยอกนอกจากคดีบุกรุกป่าสงวนและหากมีการส่งขอให้แจกแจงบัญชีรายรับรายจ่ายเนื่องจากมีการรับบริจาคและขายวัตถุมงคล ตัวที่เป็นเครื่องรางพญานาคจำนวนมากได้เงินมาจำนวนมหาศาลแล้วก็มีการสร้างอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวพันกับ การเสียชีวิตของคนสามศพในปีห้าห้าหรือห้าหกนี่แหละในถ้ำแห่งหนึ่งที่มีเหล็กไหล นะ ในปีห้าห้าหรือห้าหกนะครับที่มีคนตายในถ้ำสามศพมีคนคนหนึ่งเนี่ยมาอวดอ้างนะเป็นผู้พิเศษแล้วก็ลบคลิปอันนี้ไปแล้วแต่ขอโทษทีผมเก็บเอาไว้นะ เราไม่อยากจะพูดแต่ ขอโทษทีครับนะนะครับท่านทนายคนเก่ง ทุกเม็ด เดี๋ยวท่านเป็นทนายความได้เงินเยอะแยะมากมายท่านต้องเลี้ยงข้าวผมนะแล้วก็ต้องขอบคุณผมด้วยที่มีงานทำถ้าผมไม่จัด นะคดีให้เนี่ยท่านไม่มีงานทำนะครับจะบอกให้นะ ทุกอย่างเดี๋ยวจัดให้รับรองว่า อีกไม่กี่วันนี้หรอกเดี๋ยวจะมีคนหลายหน่วยงานลงไปเที่ยวบ้านกกอกให้มันคึกคืนเฮฮาปาร์ตี้ นะ ส่วนไออีกคนนึงเนี่ยนะ นะที่ตอนนี้มันเงียบไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันโดน สั่งฟ้องในคดีฉ้อโกงประชาชน นะ เราจัดให้ทุกคดีไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจกันนะ ไอ้พวกที่แสบๆที่มาด่าผมเนี่ย ผมจัดให้หมดครับนะบอกให้ได้เลยว่าจัดให้หมดนะ นะครับขอบคุณแฟนๆเพจทุกท่านนะครับนะ พรุ่งนี้คุณปรินาที่ทุกคนรอคอยสี่มีนานัดสิบโมงที่อัยการราชบุรีอันนี้ก็ อภินันทนาการตามที่บอกไปทุกคนบอกว่ารอดแต่ผมบอกได้เลยว่าหลวงปู่ป้อมก็ช่วยไม่ได้นะครับคดีป่าไม้รอดยากมีแต่สารภาพและรอลงอาญานะครับ แล้วก็ถูกปรับจำนวนมหาศาลเป็นหลักสิบล้านขึ้นไปนะ ดังนั้นผมบอกให้เลยว่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่นะครับที่เคยร่วมสัญญกรรมในการตัดไม้ทำลายป่านะหรือใครที่เกี่ยวข้อง บอกแล้วยี่สิบกว่าคน รถตู้คันหนึ่งมีสิบสองคนสองคันรถตู้ ถึงจะมากรุงเทพมาเที่ยวกรุงเทพนะ มาเที่ยวกรุงเทพแล้วก็คนที่บริจาคเงินหนึ่งล้านสามแสน ในสัปดาห์หน้าผมจะให้อายัดบัญชีทุกบัญชีของ นายเทวดาคนนี้ให้หมดเพราะว่า วันนี้ มีเงินในบัญชีของลูกสองคน คนละแสนหก สองคนก็คือสามแสนสอง มีเงินของ นะครับนางฟ้าสองบัญชีห้าแสนเบิกมาแล้วสี่แสนห้าเหลืออยู่ห้าหมื่น มีเงินหนึ่งล้านสามกับเงินแปดแสนนะแล้วก็เงินผ่านนางลำในลูกสะใภ้ก็จะขอให้อายัดบัญชีให้หมด นะครับแล้วก็ผ่านยูทูบเบอร์นะคนสนิทนะชื่ออะไรออ่างออ่างอะไรเนี่ยไม่ค่อยผมไม่ค่อยจำนะต้องบอกผมผมจำไม่ค่อยได้ก็จะให้อายัดบัญชีของไอ้ไอ้ยูทูบเบอร์คนนี้ด้วยนะ ทุกอย่างคือใช้มาตรการเชิงรุกในการเด็ดปีกอินทรีนะเด็ดปีกอินทรีอันนี้พูดให้ฟังก่อนนะ อันนี้คือจัดทั้งนั้นแหละไอ้ใครบอกว่าไอ้จ้าแม่งขี้โม้เลย ผมไม่ได้โม้ผมใช้เวลานะ นานหน่อยแต่ว่าโดนแน่เพราะว่าที่ยอมเหนื่อยทุกวันนี้ ไปทุกวันเนี่ยเสียเงินเสียทองทุกวันเนี่ย ไปเพื่อต้องการเด็ดปีกอินทรีเพราะอินทรีเนี่ยมันบอกเลยว่ามันไม่ใช่เงินกูเงินบริจาคเงินของไอ้คนหน้าโง่ เอฟ ซี โง่โง่ เอฟ ซี โง่ที่เอาเงินมาบริจาคให้กูไม่กูไม่เสียดายหรอกเพราะไม่ใช่เงินกูนะแต่มึงจำไว้เลยนะผมบอกให้เลยว่าหมดไม่ว่าจะเป็นรถ นะไม่ว่าจะเป็นเงินสดที่เก็บไว้ที่บัญชีลูกออมสินอะไรทุกอย่าง ไม่เหลือหรอกนะหมดหมดตูดรับรองได้หมดตัว วันนี้คุณดีใจไปเลยคุณอยากทำอะไรทำไปขายชาได้กล่องละสิบบาท พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าขายชาเนี่ย นะได้จากสปอนเซอร์สิบบาทต่อกล่อง เนี่ยชาเนี่ยเรายังรู้เลยว่าไอ้ไอ้แสนบาทเนี่ยนะเพราะขายได้กี่กล่องถึงจะได้ขายพันกล่องนะขายหมื่นกล่องได้หนึ่งแสน เราก็รู้ รายได้มีทั้งหมด หกเจ็ด ล้านบาทยังไม่ได้เสียภาษีสักบาทเดี๋ยวให้เวลาก่อนยังไม่ถึงกำหนดจ่ายภาษีถ้าถึงกำหนดจ่ายภาษีนะครับเดี๋ยวผมจะร้องอธิบดีกรมสรรพากร นะครับเนื่องจากว่ามีรายได้เกินล้านแปดต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้บุคคลธรรมดาและภาษีมูลค่าเพิ่มเสียค่าปรับสองเท่าครับถ้าไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ให้รู้เป็นกฎหมายสรรพากรเนี่ยอัจฉริยะร้องมาเยอะแล้วจำได้ไหมอาร์มชุติมานะเล่นภาษีอย่างเดียวนะครับทุกดอกกับ นะ ผมบอกเลยว่าไอ้ที่มีรายได้เกินล้านแปดเนี่ยถึงจะเป็นเงินบริจาคเนี่ยผมจัดให้ครับนะ ดังนั้นไม่ต้องห่วง มีทุกดอกเล่นกันทุกดอกแต่ไม่เล่นเรื่องเดียวพุทธชินราชกระจอกมันไม่มีความผิด เอาเรื่องภาษีเอาเรื่องของนะโฆษณาโอ้อวดเอาเรื่องความผิดพรบคอมพิวเตอร์เอาเรื่องบุกรุกป่าเอาเรื่องฉ้อโกงประชาชนเอาเรื่องแจ้งความเท็จโอ้โห มึงเอ้ยแม่งทนายความแม่งรวยกันหมดนะเฮ้ยต้องขอบคุณนะ พี่สมเกียรติต้องขอบคุณผมนะมีงานทำอ่ะถ้าไม่มีผมพี่สมเกียรติไม่มีงานทำที่ที่กกตูมนะบอกให้ก่อน นะ เออนะครับ จะติดคุกไม่ติดคุกนะไม่เป็นไรหรอกผมไม่รู้อ่ะแต่ผมผมบอกให้เลยว่าเอาคดีไปแจกนะ ผมโดนคดีเดียวเองหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอีกนานศาลโนตตุ้นตั้งไกล แล้วผมไม่ได้กังวลด้วยเพราะผมมีหลักฐานหมดแล้วว่าคุณเป็นหนี้จริงคุณเป็นอะไรจริงคุณติดค่ารถจริงผมไม่กลัวหรอกเรื่องจริงเรื่องจริงผ่านจอ คดีหมิ่นประมาทจิ๊บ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 นะ โดนแม่งเป็นร้อยคดีแล้วยังไม่เคยไม่เคยมีใครเอาชนะผมได้สักคดี นะมันจิ๊บจิ๊บแต่คดีที่คุณโดนเนี่ย เจ็บปวดนะผมบอกให้ทุกเม็ดอ่ะ เดี๋ยวเขาดูแล้วกันว่าไอ้คนที่โอนเงินมาเนี่ยสนับสนุนสร้างพญานาคเนี่ยนะเดี๋ยวขอ statement มาดูเนี่ยแล้วก็สกรีนเลยว่าไอ้นี่สามหมื่นไอ้นี่สี่หมื่นไอ้นี่ห้าหมื่นเรียกมาหมดแหละ ออกหมายเรียกหมดเดี๋ยวผมจะไปร้องเลยขอให้มีการ ขอ statement มาแล้วก็จะเรียกเลยว่ามีการเบิกเงินไปแล้วเท่าไหร่นะแล้วเท่าไหร่ใครโอนมาเยอะเรียกมาเป็นเลยว่าถ้าเขา สร้างในป่าสงวนคุณจะโอนไหมถ้าเขาบอกว่าเขาไม่โอน นี่แหละจะเข้าแหละหลักเกณฑ์ นะ บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นอย่ามาเล่นอัจฉริยะ